ฉันสวยไหมเนี่ย กาจะใส่ชุดนี้ไลฟ์สดสัปดาห์หน้าค่ะ ดูชุดนะคะ ตายตาย อ่ะมันยังร้อนอยู่นะ แม่ขออนุญาตถอดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาใส่ใหม่นะคะ สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องชมกันมากนะคะ ไม่รู้ตัว <laughs> จริงวันนี้คือจะคุยเรื่อง Miss Universe นะ เป็นคนที่ดูนางงามแต่ไม่ได้บ้านางงาม เข้าใจไหมการดูทุกๆ ครั้งก็คือดูเนี่ย ก็เพื่อจะอัปเดตตัวเองเฉยๆ อัปเดต production นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆ จริงๆ Telemundo เนี่ย คือบริษัทที่เขาได้ลิขสิทธิ์ในการฉาย Miss Universe อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ซึ่งก็คือเป็นบริษัทลาตินอเมริกาแต่จริงๆนะ คือเป็นอเมริกันลาติน คือเจ้าของบริษัทแม่จริงๆ ของ Telemundo ก็คือ NBC Universal ทางบริษัทต้นสังกัดของ Miss Universe ก็เลยรู้จักแอนผ่านทาง Forbes Magazine ปีที่มีการจัดประกวดในเมืองไทย และแอนก็ถูกเชิญไปนั่งแล้วก็ไปนั่งหน้าสุด อยากจะเล่าให้ฟังว่าคือเรตติ้งของเขานะมัน drop ไปเยอะมาก อันนี้คือสิ่งที่เขาปรึกษาเรา เพราะ white people หรือว่าคนขาวอะไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรือยุโรปอะคนเขาดูน้อยลงเยอะมากเลย เพราะว่าเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะเทเลมุนโดเนี่ยเขาได้รับลิขสิทธิ์เนี่ยต้องบอกว่าเทเลมุนโดเทเลมุนโดอย่างเงี้ยเพราะเป็นลาติน แต่จริงๆ เป็นบริษัท joint venture ระหว่างอเมริกันกับลาตินอเมริกานะคะ ได้ลิขสิทธิ์อีก 5 ปีในการฉายทางทีวี เริ่มต่อจิ๊กซอว์เป็นยังทำไมมิสเม็กซิโกได้ แต่ทุกอย่างอะ่ะมันคือธุรกิจ มันคือต้อง run ด้วยเงิน ถ้าเงินไม่มา มันก็ run ไม่ได้ ใช่ปะแต่ของเราอะแม่ก็ยังบอกว่าทำไมรู้ไหมอแมนด้าควรติด top 5 อะไม่รู้อะเพราะยังไงอะก็ล็อกอยู่แล้ว ว่าต้องเป็นลาติน เพราะทาลามุนโด มันเป็นบริษัทลาตินอะใช้เงินเท่าไหร่เธอรู้ไหมกี่พันล้าน ถึงจะได้ลิขสิทธิ์แล้วไปฉาย ก็เลยกลายเป็นเงินมันเยอะอะสองเหตุผล เหตุผลอันดับหนึ่งคือ ถ้าไม่เอาใจกลุ่มลาตินคือฮิสแปนิกหรือว่าลาติโนอะในเมื่อคนขาวก็ไม่ค่อยดูกัน แต่พวกกลุ่มลาตินน่ะแปลว่าเขาจะต้องชอบ เขาต้องบ้านางงาม แล้วพอเวลามันทำใช่ไหมข้อที่หนึ่งที่เขาได้คือเขาได้เรตติ้งช่วงที่มันเข้ารอบ10คน5คนนะเงินเท่าไหร่ ถ้าเข้าแต่เอเชียหรือเข้าเอเชียมากเกินเหตุยุโรปเข้ามากเกินไป มันไม่ค่อยมีลาตินมันก็มีความรู้สึกกร่อยๆสำหรับกลุ่มลาติโนหรือฮิสแปนิกเขาลงทุนไปทั้งเท่าไหร่ ไม่เอาเงินคืนเหรอก็บ้าแล้ว ข้อที่สองคือ ได้นางงามมาเป็น talent ต่อนางก็อยากได้งานอยู่แล้วหลังจากนิวยอร์กปีหนึ่งใช่ไหมพอเวลาพอล่าดูเสร็จเรียบร้อยคุณป้าดูแลดูทีมงานอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยส่งกลับเม็กซิโก เอามาเป็นนางเอกละคร แล้วได้ขึ้นชื่อว่าได้มงกุฎเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นการลงทุน เอลิสแตร์ก็คือว่า ตัวใหญ่ ของ IMG Endeavor ก็ติดต่อแม่มา ทุกคนน่ะพอเวลาเป็น Miss Universe ปุ๊บ ก็ต้อง IMG Talent Agency จบไปปุ๊บ กลับไปประเทศของตัวเอง เทเลมุนโดก็ใช้งานได้ Miss Mexico กลับไปปุ๊บก็คงไม่กลับไปเป็น แม่บ้านก็อยากได้งานเทเลมุนโดลงทุนแล้วก็อยากได้เงิน กับ asset ที่ลงทุนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชียร์ให้ตายชักยังไงนะคะ คอหอยลากไส้ไปถึงฟ้านะคะ สกายวอล์กสวยมาก แต่ก็ไปไม่ถึงฟ้า มันรู้ตั้งแต่ต้นแล้วก่อนจะประกวดว่ามันใครจะชนะแล้วเนี่ย ฉะนั้น เราก็เลย ได้รับ การพูดคุย นี่คือเอกสารจาก Miss Universe ลายเซ็นมีชัดเจน เอาเป็นว่าเขาติดต่อมาแม้กระทั่งว่า ทำในไทยแล้วก็ไปทำต่างประเทศ ติดต่อมาทั้งหมดเนี้ย สนใจไหม ในการร่วมกันทำงาน แต่คือทำไมรู้ไหมอยู่ดีๆมาดูเนี่ย เพราะแรงบันดาลใจของ พูดกันตรงๆเลยนะ เห็นอแมนด้าปุ๊บ เอ๊ะทำไมฉันนั่งดูเขาเว้ยคือเห็นแล้วชื่นชม ชื่นชมในความ positive thinking แต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนสัมผัสได้ รู้สึกว่าเขาเป็นคนพูดจาแล้วคือเขามาจาก inner เขา มีส่วนหนึ่งคล้ายๆกับเรา ก็คือเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ real ดีเนาะ เป็นปีแรกที่บ้านางามไปเลย เราอินอะ เหมือนกับเราถูกชะตากับเด็กคนเนี้ย คือแม่ดูเลยว่าคือจริง ๆ แล้วถ้ามันไม่ได้มีอะไรทางการเมืองทาง business มาเกี่ยว มัน ไปลึกกว่านี้แน่นอน แล้วจริงๆแล้วเจ้าของขึ้นไปเนี่ย ไม่ต้องไปคุยกับป้าพอล่าเธอไปคุยกับบริษัทที่ชื่อว่า IMG Endeavor แม่สนใจในดีลนี้ ดีลนี้ ยังไง ถ้าต้องการเราไปเป็น partnership อยากจะรู้ว่า เพราะอะไร ถ้าช่วยแค่เรื่องเงิน เงินเราพร้อม แต่ถ้าจะให้ถือต้องถือมากกว่า 51% แล้วก็ต้องมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ ไม่ใช่มงลงไทยทุกปีหรือไงลูก บ้าไปแล้ว มันคงไม่ใช่ เราคงจะ misuse power อย่างนั้นไม่ได้ สรุปเลย ง่ายๆ ทุกอย่างตอนนี้แม่เปิดหมดทุก business model มันอยู่ที่การเจรจา ตั้งใจอยากจะทำงานนี้ อยากจะเป็น ส่วนหนึ่ง ส่วนสำคัญ หรือเป็นเจ้าของ Miss Universe Organization เงินดิฉันพร้อม แต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่พอใจพูดไม่เข้าหู ถ้าทุกคนสนับสนุนก็เขียนกันมา ว่าอยากให้แม่ไปเอา ไม่ใช่แบบว่าแค่ hurt โอ้ยแมนด้าไม่ได้เข้ารอบ5 คน แม่ซื้อมันเลยแล้วแกงมัน ทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลลูก ถ้าทำเนี่ยสนับสนุนไหม อย่ามาเอาเปรียบฉัน แล้วดูแลฉันดีๆก็พอ ถ้าดูแลฉันดีโอเค ปากไม่เสียฉันจะจบ ไม่งั้นนะ โทษทิ้งดีลก็ไม่ได้ ถ้าดีลปุ๊บฉันก็ cancel ถ้าอยากจะทำงานด้วยกัน พูดชัดๆ ป้าพอลล่าคะ แค่ fair game ก็พอ ก็จะจบ แล้วก็คือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของค่ายที่อยู่ในเมืองไทยด้วย เราก็ต้องเข้าไปกราบสวัสดี เพราะไม่เคยเจอกัน เอาเข้าจริงไม่เคยเจอ แล้วก็คือได้รับการติดต่อจากต่างประเทศตรงมาเลย ก็เล่าให้ฟัง รักอแมนด้าค่ะ สรุปแล้วชัดๆง่ายๆ แล้วก็ทุกอย่างมันเป็นธุรกิจหมดลูกเอ้ย แม่พร้อม แม่พร้อมจ่ายสดให้เงินด้วย ป้าพอล่าพร้อมปะเอางี้แล้วกัน แต่อยากได้เงินอย่างเดียวคือแม่ไม่ให้ แม่อยากได้การสังคายนา แม่อยากได้การพัฒนา แม่อยากได้ความยุติธรรม และที่สำคัญ แม่อยากเห็น Women Empowerment คือการที่ผู้หญิงส่งเสริมกันเอง ถ้าเธอรักฉัน ฉันจะส่งข่าวดีพวกเธอ อยู่และสนับสนุน อยู่ด้วยกัน แล้วฉันจะเอาข่าวดีมาให้พวกเธอ Love you.